สายช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้มาม่ามีแอปช้อปปิ้งออนไลน์น้องใหม่มาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ ANC Shop นั่นเองค่ะ มีสินค้ามากมายให้เลือกหลายพันรายการเลย ราคาถูกแล้วก็ดี แถมยังได้ราคาส่งด้วยนะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยค่ะ ไปโหลดกันเลยค่ะ
วิธีดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะคะ พิมพ์ ANC Shop ที่ช่องค้นหานะคะ ก็จะเจอหน้าแอป ANC Shop ขึ้นมาค่ะ สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
พอเข้าไปในหน้าแอปนะคะ ก็จะเจอสินค้ามากมายเลย มีทั้งสินค้าแฟชั่น เสื้อผ้าแฟชั่น แล้วก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจนมากๆเลย มีหมวดหมู่อะไรบ้างไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็จะมีหมวดหมู่ เสื้อผ้าแฟชั่น ความงาม แบรนด์ สินค้าเป็นเสื้อผ้า plus size เครื่องประดับสินค้าทั่วไป สินค้าไอทีสินค้าแม่และเด็ก แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะที่การสั่งซื้อนะคะก็ง่ายๆเลยก็คือกดสินค้าที่ต้องการนะคะ ใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็ชำระเงินนะคะ แล้วเราก็รอรับของได้เลยค่ะ นี่นะคะ สั่งวันนี้นะคะ ได้รับของพรุ่งนี้เลย แถมยังได้ส่งฟรีอีกต่างหากนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปโหลดกันเลยค่ะ ANC Shop ค่ะ